สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาถ่ายเอาอากาศยามมื้อแลงมาให้เบิ่งค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่เพื่อนๆ ฮ้อนฮ้อน 3-4 มื้อมานี่ บ่ตกจักเทื่อค่ะ ห่างมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฟ้าก็งามคักค่ะ มืดอึคือมา บ่รู้สิมาฮอดบ่ค่ะนี่ บ่รู้สิตกมาฮอดบ่นี่ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ มืดมากค่ะ ก็สิตกบ่ตกนี่ ลุ้นกันอยู่ค่ะ แต่เสียงฟ้าฮ้องอยู่ค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ก็จะบ่มีหยังนะคะ ฟ้ายังแปนอยู่ค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ลมเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวก็น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ ตกมาใส่แน่กะตี เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะ เอาวิวบ้านนอกคอกนาเฮามาให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งเด้อค่ะ ผู้อยู่ห่างไกลบ้าน ได้เบิ่งได้เห็นวิวธรรมชาติบ้านเฮาเขียวชอุ่มดีค่ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าเฮ็ดนาเนาะ ข้าวก็กำลังงามค่ะ มืดมาแล้ว ลมมาแล้ว จักสิตกบ่ตก